สวัสดีคณะครู ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และ ลูกเสือเลที่รักทุกคน วันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่ง พวกเราได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นมา เพื่อปลุกจิตสำนึก สำนึกดีของพวกเรา ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เราได้ทำพิธีการฝึกซ้อม การจัดระเบียบแถว ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งพ่อเองได้นำความคิดนี้มายังคณะครู เพราะว่า เห็นว่านักเรียนพวกเรานั้นยังขาดระเบียบวินัย ขาดความรับผิดชอบ ขาดความอดทนอดกลั้น การฝึกระเบียบแถว แบบธรรมเนียมทหารและแบบตำรวจ ที่ต้องสร้างคนออกไปเพื่อดูแลสังคม จะต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัย มีความเข้มแข็ง มีความอดทน มีความรับผิดชอบ และลูกเสือได้เรียนเช่นเดียวกัน เป็นกิจกรรมพิเศษ ที่ประเทศไทยนั้นนำเข้ามา ดูรัชกาลที่ 6 เพื่อต้องการฝึกให้นักเรียนไทยเยาวชนไทยมีระเบียบวินัยมีความอดทนมีความเสียสละ เพราะฉะนั้นโรงเรียนมาริกรรมชัยภูมิพวกเราต้องการฝึก ทั้งคณะครูและนักเรียน ในเรื่องนี้ จึงนำความคิดที่มาเพื่อที่จะ จัดระเบียบวินัยฝึกความอดทนและการเสียสละ ขอบคุณคณะกรรมการผู้บังคับบัญชาคุณครูทุกท่าน ที่ได้ช่วยกันฝึกซ้อม กวดขันเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องมาประเมินผลกันว่าที่เราฝึกมานั้นมันเกิดผลอย่างแท้จริงหรือไม่ ในการประกวดการจัดระเบียบแถว การจัดระเบียบแถวเป็นการฝึกวินัยตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ตั้งแต่การแต่งกาย ตั้งแต่หมวกจนถึงรองเท้า เป็นการประกวดความเข้มแข็งอดทน ความมีวิสัยทัศน์ ความมีความคิด ในการที่จะจัดระเบียบตัวเองไม่ว่าจะเป็นเท้าในการหมุน ซ้ายขวากลับหน้ากลับหลัง ฝึกความอดทนในการเข้าแถวให้เป็นระเบียบ อย่างถูกต้อง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเรา ขอให้ลูกเสือทุกคนตั้งใจฝึกอบรมตั้งใจแข่งขันอย่างเต็มที่ เพื่อเกียรติยศกับกองเสือตัวเองด้วย เพราะเราทำเป็นระบบหมู่ คนเดียวจัดแถวไม่ได้ มันต้องพร้อมกันทุกคน เป็นการฝึกความสามัคคี ไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นก็หวังว่าการจัดประกวดระเบียบแถวในวันนี้จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้กำกับผู้บังคับบัญชาลูกเสือคณะครูทุกคนได้ฝึกตัวเองด้วย แต่สำคัญคือลูกเสือได้เรียนทุกคนซึ่งเป็นนักเรียนจะได้ฝึกสิ่งเหล่านี้และจดจำไปใช้ในชีวิตจริง โอกาสนี้ก็ให้หวังขอพรจากพระเจ้าผ่านทางพระแม่มารีประทานพรมายังผู้กำกับลูกเสือทุกคน ลูกเสือทุกคนได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สติปัญญาที่ดีจิตใจที่ผ่องแผ้วเพื่อจะสามารถในการแข่งขันในครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีบัดนี้ได้เวลาแล้วผมขอเปิดพิธีการจัดแข่งขันการจัดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีณบัดนี้
กอง กองตรง ตามระเบียบพัก
พัก พัก ตรง ซ้ายหัน ขวา หัน กลับหลังหัน กลับหลัง หัน ตามระเบียบ พัก พัก ตรง วันทยาหัน มือลง
ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
มือลง แพ็กตรง ตามระเบียบพัก
ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรองและบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
วันทยาวุฒิ เรียบอาวุธ ซ้าย หัน ขวา หัน กลับหลัง หัน กลับหลัง หัน แบก อาวุธ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบ พัก ตรงตรง แสดงรหัสกล่าวคำปฏิญาณ เริ่ม ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ตามระเบียบพัก
ระเบียบ พัก ตรง ตรง ซ้ายหัน ซ้ายหัน ขวา หัน ขวา หัน กลับหลัง หัน กลับหลัง หัน กอง ตึง อันทยา พุทธ เรียบเอา กองตึง แสดงรหัส กล่าวคำปฏิญาณ
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ลง เอาตั้ง เอ็กเอา เรียบเอา กองตึง อาระเบียบ พัก
พร้อมที่จะได้รับการสอบ เรียบอาวุธตามระเบียบพัก ตรงตรง ขวาหัน ขวาหัน
ซ้ายหัน ซ้ายหัน กับหลังหัน กับหลังหัน แบกอาวุธ เรียบอาวุธ แสดงสัญลักษณ์กล่าวคำปฏิญาณ
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
มือลง เรียบอาวุธ แสดงรหัสกล่าวคำปฏิญาณ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
โลเลียก็ลาหน้าอยู่ คือใจดีทุกคนดีดีก็มาสู้สู้ลาทุกคนชาปาโลเลียชาปาชาปาโลเลีย โลเลียก็ลาหน้าอยู่คือใจดีทุกคนดีดีก็มาสู้สู้ลาทุกคนชาปาโลเลียชาปาชาปาโลเลีย บนดอยมีดาวอยู่ไกล พงไพรมีนกกันละมือมงเย้าละก็เรียงมูสืออีก็ลีซออาคาเป็นไทยละกันทุกหมู่เหล่า เตรียมเท่าผืนดินแผ่นฟ้าหยะการหยะให้หยะนา ลูกเต้าก็ส่งเข้าโรงเรียน ลาเลียคลานาอยู่คือ